สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ยายนงก็สิมาเว้ามาเล่าประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์เกี่ยวกับการกักตัว 14 วันค่ะ ที่อยู่โรงแรมนะคะ ค่ะการกักตัว14 วันนี้กิจวัตรประจำวันของยายนงที่ อยู่ในโรงแรมที่กักตัวในโรงแรมสิมีหยังแหน่แต่ละมื้อละเว็นละมื้อละเว็นนี่พี่น้องยายนงสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ คือแต่ละวัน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  จนครบ14วันนี่ก็คือตื่นเช้ามานี่ค่ะ ตื่นเช้ามายายนงก็ สิออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะก็สิบ่ออกหลายก็ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะพอยืดเส้นยืดสายนะคะ แล้วก็หลังจากออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะ นั่งพักผ่อนดื่มน้ำกินน้ำอุ่นค่ะพี่น้องต้มน้ำอุ่นกินน้ำอุ่นดื่มน้ำอุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็จะ นั่ง อ่านคอมเมนต์นั่งดู YouTube นั่ง ส่งกำลังใจให้เพื่อนทาง YouTube ค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้ค่ะ ช่วง หลังจากช่วงเช้าหลังจากออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะวัดความดัน วัดความดันวัดอุณหภูมิค่ะไม่ใช่วัดความดัน วัดอุณหภูมิทุกเช้าตื่นมาค่ะพี่น้องจะต้องวัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ วัดทุกวันแล้วก็โทรไป บอกทางกรมควบคุมโรคทุกวันทุกวันว่าวันนี้เราวัดได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ในร่างกายเรามี กี่องศามีอะไรอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ จะวัดอุณหภูมิในร่างกาย รายงาน ให้กับหน่วยทางการแพทย์กรมควบคุมโรคทุกวันทุกวันนะคะ ค่ะที่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสร็จจากนั้นค่ะ แล้วก็ยายนงก็สิ ได้เวลาเขามาส่งอาหาร พนักงานเขาก็สิเอาอาหารมาส่งหน้าห้องได้ยินเสียงรถเข็นอาหารมาก็สิออกไปเอา ออกไปรับเอาอาหารมาแล้วก็จะมา นั่งกินอาหารกินอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ พักผ่อนค่ะก็สิประมาณนี้พักผ่อนถ้าง่วงก็จะนอนพักผ่อนหรือไม่ง่วงก็จะ เล่น YouTube เล่นอะไรไป ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ ส่งกำลังใจให้เพื่อนใน YouTube ตามเพื่อนที่ขึ้นไลฟ์ใน YouTube นะคะก็สิประมาณนี้นะคะก็สิบ่มีอีหยังเพราะว่าบ่ได้ออกไปไสมาไสเนาะค่ะก็สิมีวนเวียนวนเวียนกันอยู่ทุกมื้อแต่ละมื้อละเว็นก็สิวนเวียนกัน แบบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็สิ ช่วง ก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงนี้ก็จะ บางวันยายนงก็จะเป็นบ้าๆบอๆค่ะเปิดเพลงเปิดหมอลำ ฟ้อนเต้นอยู่ผู้เดียวในห้องค่ะ ฟ้อนใส่เสียงดนตรีเสียงพิณเสียงแคนอยู่คนเดียวในห้องนี่ละ ม่วนอยู่ผู้เดียวในห้องนี่ละค่ะก็สิประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นก็สิ ได้ยินเสียงรถเข็นอาหารมาอีกประมาณ11 โมงกว่าๆก่อนเที่ยงเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงรถอาหารมาก็ออกไปรับเอาไปเอาอาหารมาก็มากินข้าวเที่ยงกินเสร็จแล้วก็ พักผ่อนต่อ เล่น YouTube ต่อแล้วก็คุยกับ ทางบ้านคุยกับครอบครัวโทรคุยหรืออะไรคุยกันประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็จะหลังจากนั้นก็ ทำความสะอาดห้องค่ะพี่น้องห้องนี่ ห้องที่เฮาอยู่เฮาอาศัยอยู่นี่กักตัวอยู่นี่เฮาต้องทำความสะอาดเองนะคะ อยู่14มื้อนี่คือแต่ละมื้อละมื้อนี่เฮาก็ต้องทำความสะอาด ขัดห้องน้ำทำสะอาดพื้นหรือว่าเช็ด โต๊ะเช็ดหยังไปนี่ล่ะค่ะทำสะอาด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำสะอาดเสร็จเอาขยะเอาหยังออกไป วางไว้หน้าห้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะ มานั่ง นอนเล่นต่อค่ะเล่น เน็ตเล่นอันหยังต่อนั่นแหละค่ะเล่นวนไป คุยกันไปกับเพื่อนกับฝูงไปค่ะ เราเสร็จ หลังจากนั้นก็สิ ช่วงแลงพอดีค่ะบ่ายๆก็สิยายนงก็สิออกกำลังกายอีกเทื่อนึง เริ่มออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละค่ะสิออกกำลังกายก็สิยืดเส้นยืดสายอีก อยู่ในห้องนี่แหละค่ะก็สิเฮ็ดอยู่ในนี่ล่ะ แล้วก็ พอออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำกินข้าวกินข้าวก่อนค่ะบางมื้อก็อาบน้ำก่อนบางมื้อก็กินข้าวก่อนค่ะ ส่วนมากก็สิกินข้าวก่อนก่อนสิไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็สิมานอนเบิ่งทีวีเบิ่งข่าวเบิ่งหยังนะคะ ก็สิประมาณนี้ แล้วก็ หลังจากนั้นมาบางมื้อก็สิไปเฝ้าบ้านเพื่อนใน YouTube ค่ะไปเฝ้าบ้านเพื่อนจนดึกดื่นก็สิบ่นอนก็สิประมาณนี้ก็มีเป็นบางมื้อบางวันนะคะ แล้วก็ นอนเบิ่งทีวีค่ะ นอนไปนอนมาก็หลับไปก็สิประมาณนี้ก็สิแต่ละมื้อละมื้อนี่ภายใน14วันก็สิวนเวียนกันอยู่จั่งซี้ค่ะกิจวัตรประจำวันของยายนง <laughs> ก็สิประมาณนี้ของคนกักตัวก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้กันหมดนั่นล่ะค่ะเพราะว่าไปไสออกไปไสบ่ได้ แล้วก็ ช่วงกักตัว14วันนี้ค่ะ ก็สิมีการตรวจ หาเชื้อโควิดค่ะช่วงที่ ตรวจหาเชื้อโควิดในช่วงแรก ในครั้งแรกนี่ก็สิ ตรวจหลังจากเฮามาพักกักตัวเฮามาพักได้อยู่3วัน3มื้อแล้วมื้อที่4นี่ มื้อที่4เขาก็สิให้เฮาไปตรวจหาเชื้อโควิดค่ะ พอตรวจเสร็จ เขาก็จะตรวจให้เฮาทาง จมูกนะคะ ตรวจเอาสารคัดหลั่งในจมูกค่ะตรวจให้เฮา แล้วก็ พอตรวจแล้วก็ หลังจากตรวจแล้วก็สิประมาณ2มื้อ2วัน ก็สิผลการตรวจก็สิออกมาเขาก็สิโทรแจ้งบอกว่า ติดหรือไม่ติดมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อถ้าใครมีเชื้อเขาก็สิ ให้ พาไปรักษาตามโรงแรมเอ้ยไม่ใช่ตามโรงพยาบาลไม่ใช่โรงแรมขอโทษที <laughs> ก็สิพาไปรักษาค่ะ แล้วก็คนที่ไม่ติดคนที่ไม่มีเชื้อโควิดก็ อยู่กักตัววนไปจนถึงวันของวันที่9วันที่9เอ้ยวันที่10ค่ะพอถึงวันที่10ก็ตรวจรอบ2ค่ะพี่น้อง ได้ตรวจรอบ2อีกวันของวันที่10ที่กักตัวได้10มื้อตรวจ ก็จะตรวจเหมือนเดิมค่ะตรวจคือเก่าในรูจมูกคือเก่า ก็จะลงไปตรวจตาม ลงไปตรวจเขาจะเรียกไปตรวจทีละ10ทีละ10คนทีละ10คนลงไปข้างล่าง ใต้ถุนโรงแรมก็จะไปตรวจกับ แพทย์ มีแพทย์มีพยาบาลมีหมอมีหน่วยงานของกรมควบคุมโรคมาตรวจให้เราค่ะแต่สำหรับการตรวจนี่ก็เป็นฟรีค่ะพี่น้อง บ่ได้เสียเงินค่ะ ก็คือตรวจฟรีทั้ง2ครั้งนะคะ แล้วก็ การกักตัวครั้งนี้ก็ฟรีเป็นแบบรัฐจ่ายให้ค่ะ ไม่ได้เสียตังค์นะคะ ก็ดีแบบนี้แหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นตรวจครั้งที่2หลังจากนั้นอีกวันที่2ก็ผลการตรวจก็จะออก ก็จะรู้ว่าใคร จะมีเชื้อโควิดหรือไม่มีเชื้อโควิด ก็ หลังจากนั้น เป็นวันที่12ค่ะเป็นวันที่12ก็รู้ค่ะรู้ผลการตรวจ แล้วก็วันที่13 14วันที่13นี่ก็เตรียมตัวค่ะเก็บกระเป๋าแพ็คกระเป๋าเตรียมตัวสำหรับคนที่ไม่มีเชื้อนะคะก็จะ เตรียมตัวกลับบ้าน 14ไม่ใช่วันที่13อยู่วันที่14ครบ14วันแล้วก็เช้าของวันที่15วันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็เช็คเอาท์ค่ะ ออกจากโรงแรมกลับบ้านใครบ้านมันแอนแอน บ้านไผบ้านมันเลยพี่น้องบาดที่นี่ ตอนเช้าวันที่15นะคะ ก็จะ ไปละค่ะบาดที่นี่สำบายละ บ่ต้องมาอีหยังอีกแล้ว แอนแอนเปิดดากแล้วสำหรับโรงแรมกักตัว <laughs> ค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ14วันในโรงแรมกักตัวในโรงแรมก็สิ เป็นแบบนี้ที่ยายนงบอกให้ฟังนี่ค่ะประสบการณ์ยายนงค่ะครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้มีการกักตัว ที่ได้เจอ กับ การระบาดของโรคโควิดในยุคโควิดนี่อะค่ะ บางคนนี่เพิ่นก็สิบ่เคยกักตัวเพิ่นบ่เคยหยังเพิ่นก็สิบ่ฮู้เนาะค่ะว่าการกักตัวนี่จะต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่เขากักกันจั่งใดเขาอยู่กันจั่งใดตั้งว่า14มื้อเขาเฮ็ดจั่งใดอยู่ เขาไปหันมานี่ได้บ่ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ที่ยายนงเว้าให้ฟังเนี่ยค่ะก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้ใดยังบ่ทันรู้ยังบ่ทันได้เคยกักตัวก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ยายนงก็เอาไว้สั้นๆพอประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ สำหรับ14มื้อในการกักตัวค่ะพี่น้อง ค่ะขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟัง ก็ยังฟังยายนงเว้าอยู่ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ ยายนงก็สิ มีคลิปหน้านี่ยายนงก็สิเว้าให้ฟังว่าเชื้อโควิดของยายนงนี่ก็จะติดมีติดมีเชื้อติดหรือเปล่ามีติด เชื้อโควิดหรือเปล่าเนี่ยค่ะในคลิปหน้านะคะจังมาลุ้นกันเพราะว่าผลยังบ่ทันออกเป็นมื้ออื่นค่ะผลออกมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องรอฟังติดตามยายนงคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ